ก็นี่ไงไปซื้อเนี่ยบอกเขาไปซื้อนะ
บอกข้า บอกข้าว่าที่นี่มีขายอ่ะท่านก็
ไม่แล้วถ้าหยินเดินข้ามถนนมานี่เขาจะยอมพูดกับหยินปะ
เอาก็ก็ก็ข้าข้าข้าแค่พาท่านมามายืนยันไงว่าข้าไม่ได้หลอกให้เขามาเดี๋ยวเขาเขาท่านเป็นคนพูดกับข้าเองอ่ะว่าที่นี่มีร้านขายไอติมอ่ะข้าก็พาเขามาดิ
ไม่ตอนแรกมันมีแต่ว่าร้านผ่านไปแล้วค่ะตอนแรก
อ่า
สวัสดีค่ะ
พี่ชายข้านี่เขาเขา โอ้
สวัสดีค่ะ
หิวคนเขากำลังหิว
สวัสดีค่ะ
วันไหนเก่งบอกได้นะไม่ใช่ไม่ใช่แบบไม่เอาว่ะอย่างเงี้ยเฮ้ย
เออไอ้เหี้ยทีเดียว
ลืมลืมพาไปพาวหน่อยพาไปพาวหน่อย
สวัสดีค่ะ
มาดิเอาแล้วทำไมไม่ใช้คันนี้อะครับ
ท่านก็พูดไปดิท่านหยินว่าท่านเป็นคนบอกกับข้าว่าที่นี่มันมีขายอ่ะ
ไม่ตอนแรกมันมีแต่ว่าร้านผ่านไปแล้วอะดิ
อ่าชัดเจนแล้วนะจ๊ะพี่ชายข้าข้าไม่ได้โกหกท่านนี่ท่านท่านหญิงคนนี้เลยจ้ะ
ทำไมเขาไม่คุยกับหยินน่ะ ทำไมเขาไม่คุยกับหยินน่ะ ร้านผ่านไปแล้ว
เขาก็เซ็งของเขาดิท่านเขามาไม่เจอร้านไอติมนี่ท่านรู้ไหมนี่
อ๋อขอโทษด้วยครับ
เขาพี่พี่ชายข้าเขาบอกว่าอย่ามาหลอกกันด้วยไอติมเลย ทีหลังอ่ะ ได้ยินหรือยังท่านหญิง
<coughs> ไม่ถ้าถ้าจะหลอกจริงๆทำไมต้องใช้ไอติมล่ะถูกไหมไม่ได้คิดจะหลอกไง
โอ้ย ท่านแหละท่านหญิงบอกว่ามันมีที่นี่นี่ ท่านก็มาเลย
<coughs>
ซื้อไว้ให้พี่จัดการ
ไม่ได้อยากหลอกไงถูกไหม ไม่ว่าจะเรื่องอะไรอะ
แต่ข้ากับเขาข้ากับพี่ชายข้ามาแล้วไม่เจอร้านไอติมไงจ้าท่านหญิงตอนเนี้ย
ใช่หรอเดี๋ยวมันมีร้านไอติมตั้งเยอะ
พอมาถึงปุ๊บ พี่ก็บอกว่าไปแล้ว
เอาเอา แล้วไม่เช็ดเข้าไม่ได้ ขึ้นได้เว้ยโหมันค้าง
ที่ไอ้นี่น่าจะมีนะสวนสาธารณะค่ะน่าจะมีนะ
โอ้ท่านหญิงก็ข้าเพิ่งมาจากสวนสาธารณะกันเลยเนี่ย
ใช่หรอ
ท่านรู้ไหมข้าวนยันจนจะเป็น ไอ้นี่ละอ่ามโหรีละวนมาจากไอ้น่ะไอแลนด์กลางที่ท่านบอกอะไม่เห็นมีสักคันเลยร้านไอติมนี่
ไม่มีไอติมอ่ะทำไงอ่ะ อาจจะต้องพาเขาไปกินอย่างอื่นแทนอ่ะ
แต่ท่านจะบอกว่าท่านมีแต่อย่างอื่นให้เหรอท่านถึงบอกเนี้ย
นั่นไงนั่นไงตรงนั้นมันเป็นร้านโดนัทนะตรงนั้นอ่ะ
ว่าไม่มีไอติม
คืออะไรคะเรื่องมันเกิดมายังไงเนี่ยคือเขาจะเอาไอติมเหรอ งง
เขาเขาอยากทานไอติมแล้วข้าก็เลยโทรหาท่านเพราะว่าข้าเห็นว่าท่านเป็นสหายข้าข้าเชื่อใจท่านและท่านก็บอกข้าว่าที่นี่มี
ไม่อยู่ๆอยู่ๆเขาก็บอกเลยเหรอ อยู่ๆก็บอกเลยเหรอว่าเขาอยากกินไอติมอ่ะ
ใช่ ใช่เขาคงเหนื่อยๆมาเขาก็อยากหาไอติมเป็นเพื่อทานไอติมเพื่อเป็นที่สบายใจ
อันนี้ได้ไหมเอาอันนี้ได้ไหมซาชิมิอ่ะ
แล้วท่านก็มา ท่านก็มาหลอกท่านก็มาหลอกข้าสองคนนี่ว่ามันมีนี่
อันนี้ได้ป่ะซาชิมิอ่ะที่ถืออยู่น่ะได้ป่ะ ไม่มีไอติมอะค่ะไม่มีอ่ะ
เอาแล้วแล้วแล้วแบบเป็นร้านไม่มีเลยเหรอจ๊ะท่านท่านหญิง
อะไรนะคะ
ถ้าถ้าถ้าแบบที่ขายเป็นร้านอ่ะ
นี่ไงเนี่ยเนี่ยเราต้องไปตรงนี้
ไหนอะท่านท่าน
ถ้าเป็นร้านอะ โอ้ขึ้นไม่ได้อะ
ท่านลองไปท่าน
ปะ ปะ
แต่ข้านั่งหลังเองก็ได้ข้าข้ารู้สึกไม่อยากนั่งข้างหน้า
ปะ
ท่านหญิงจ๋าท่านรู้ทางท่านก็ขับเถอะจ้ะ ข้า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 ไม่รู้ทางจ้ะ
ปะ
พี่ชายข้าท่านขึ้นจ้ะ
ปะ
ให้ขึ้นสิพี่ชายข้า เอาเดี๋ยวข้าขับเองงั้นท่านขึ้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 นกันให้หมดเดี๋ยวข้าขับเอง ท่านท่านหญิงท่านขึ้นมา งั้นวันนี้ก็ไม่ได้ไปร้านไอติมสักทีหรอกอยู่อย่างนี้แหละ
เลี้ยวขวาค่ะเลี้ยวขวาขวาขาเอ้ยขวา ถูกตรงไปเลย ตรงตรงตรงขวาขวา ขวาเมื่อกี้ เอ้ยเสียงเกมมันหายไปไหนอะ
เอาอีกแล้วนะพี่
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
พี่ พี่ชายข้าลึกลับอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะเหมือนวันนั้นอีกแล้วนะ อ่ะซ้ายนี้แล้วไปไหนต่อจ้ะ
<laughs> เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย แล้วก็ตรงไปเรื่อย
อ๋อ
ๆคือ
ได้ได้ครับ
ถามหน่อยนะคะก่อนที่จะเจอหยินเนี่ยเขาพูดไหมอ่ะคนเนี้ย เขาพูดไหมคะ
ไม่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 ได้พูดครับ
แล้วเราสื่อสารกันยังไงอะคะ ถ้าเขาไม่พูดอะ
ความจริงใจครับความจริงใจครับ
ใช่เหรอ
ใช่จ้ะ
เลยมาแล้วอะ
ท่านท่าน
ต้องกลับไป
อะ ไอติมเนี่ยนะมาขายแถวนี้ใช่เหรอ
<laughs>
ท่านหญิง
ไม่อะเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ได้จ้ะ
ตรงไปอีกครับทีนี้พอเจอสี่แยกแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะตรงไปอีกนิดนึง ถูกเลี้ยวซ้ายค่ะเลี้ยวซ้าย ถูก
อืมขายกันเต็มเลยจ้ะท่านหญิง จอดกันแน่นเอียดเลยเนาะ
นี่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 ตรงนี้ <laughs> นี่ไงจะเอารถอะไรได้หมดเลยเนี่ย <laughs>
ให้ฉันเป็นร้านไอติมโปรดของเธอ เธอไม่ต้องเหงาฉันอยู่ข้างเธอ
<laughs> นี่เลยเอารถอะไรดีครับรับรถอะไรดี <laughs>
เอา
เฮ้ย <laughs>
วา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 นิลาจ้ะท่านท่านท่านหญิง
อะไรนะคะคุณลูกค้ารับรสอะไรดีนะคะ
รถเฟอร์รารี่จ้ะเอ้ยวานิลาจ้ะ
มีแต่รสดีอะได้เปล่า
<laughs>
<laughs> วานิลาเหรอ
อะ อะไรนะพี่ชายข้า
โอ้มันเออ ขาดน้ำตาลนะคะมันมันขาดน้ำตาลอะ
หนึ่งเก้าสองเก้าท่านกรีฟให้เขาด้วยนะ โอ้ อ่ะพี่ชายข้าท่านเติมให้เขาหน่อยจ้ะไหนๆก็ไหนแล้วจะได้ขายกันเลยจ้ะ เอาก็เขาบอกว่าเขาขาดน้ำตาลจ้ะ เอ่อท่านท่านหญิงงั้น งั้นไม่ต้องใส่น้ำตาลจ้ะเดี๋ยวใส่ใจลงไปแทนมันก็ได้แต่ขอแค่ตั้งใจทำก็พอจะลั่นมาเลยจ้ะ
เหมือนแป๊บนึงนะคะขอค้นของในนี้แป๊บนึง
ลั่นทุ่ง ได้จ้ะลั่นทุ่งสะดุ้งผักบุ้งไฟแดงเลยนะ
<laughs> อุ้ยเหมือนจะขาดโคนไอติมอะค่ะ
อะไรนะ
<laughs>
พี่ชายข้าคืออะไรนี่ขาดโคนไอติมคืออะไรนี่
ขาด ขาดขาด ขาดโคนไอติม
คืออะไรนี่
ของหมด ตลกอ่ะ ของหมดอ่ะ
ว่าไงนะของหมดเลยจ้ะ
เอางี้เอางี้พี่วินพี่วินมี อี เอ็กซ์ พี ไหม อี เอ็กซ์ พี
มีจ้ะ
ขอหน่อย
ท่านท่านฟาร์มเมื่อ
สองสี่หนึ่งแปด
ท่านฟาร์มเมื่อไหมจ๊ะนี่ท่านท่านหญิง
นิสัยเหมือนกันค่ะกับคนข้างหลังอะลองลองถามเขาดูว่ามีอ่ะอ่ะไม่ไม่ลองลองถามเขาว่ามี
รู้ถึงไหนไอถึงนั่น อี เอ็กซ์ พียังไม่มี
อี เอ็กซ์ พี ในตัวไหมอะ หญิงอยากรู้เหมือนกันว่าเขามีไหม
เขามีอยู่แล้วจ้ะพี่ชายข้าเขาขยัน
อ่าถ้างั้นเดินไปถามเลยค่ะเดินไปถามเลย
พี่พี่ชายข้าข้าขอ อี เอ็กซ์ พี ท่านหน่อยจ้ะ
<laughs>
น่าจะขาดส่วนประกอบในการทำวัตถุดิบจ้ะ กรีฟมาเลยจ้ะพี่ชายข้า ค่าค่าเลข หนึ่งสองแปดเก้าจ้ะ
ไม่พี่มินก็พูดเหมือนเมื่อกี้สิฮะ เฮ้ย
นี่ไงข้าได้แล้ว
ฮะ
ท่านเลขอะไรหรอ
มีได้ไงอะ สองสี่หนึ่งแปดค่ะเฮ้ยเขามี เอ พี ได้ไงอะ ช็อก
พูดตรงนะพี่ชายข้าลำบากลำบนเหลือเกินนี่ไอติมนี่
<laughs> เอารถอะไรนะครับ เอารถอะไรนะคะคุณลูกค้า
วานิลาจ้ะวานิลา
ไม่ได้ไปช่วยแล้วค่ะ
เขาเลขอะไรไม่รู้อ่ะ
ฮะ
แป๊บนึง ท่านนึกก่อนข้าขอนึกก่อน ไม่หนึ่งเก้าห้าเก้าก็หนึ่งเก้าสองเก้าอ่ะ
แล้วทำไมไม่ถามเขาวิเทีย
ท่านท่าน ถ้าไม่รู้จ้ะแต่มันขึ้นต้นด้วยหนึ่งเก้าแล้วก็ลงท้ายด้วยอะไร เก้าหรือหนึ่งเก้าสองเก้าอ่ะ
คุณกระเป๋าอะไรคะคุณลูกค้า
ก็กีบข้าวให้อยู่ข้าก็ลืม หนึ่งเก้าสองเก้าจ้ะหนึ่งเก้าสองเก้า
ไม่มีค่ะหนึ่งเก้าสองเก้า
ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อ เก้ากลับหัวจ้ะหนึ่งเก้าสองหก เก้าหลังเก้าหลังมานิดนึงเป็นเลขหกจ้ะเลขหนึ่งเก้าสองหก
อุ้ยเหมือนจะให้ผิดอันอ่ะกินวานิลาอยู่เหมือนจะให้สตรอเบอรี่ไปอ่ะ
ความหวานในใจฉันนั้นมันตามไป แฟนเธอจากพี่ชาย
ไม่แล้วทำไมเขาเงียบตลอดเลยคะเนี่ยคุณ
ข้าบอกอยู่ว่าเขาไม่พูดกับข้าเหมือนกันเขาไม่พูดอะไรเลย
คุณ นโมคะคุณนโม <laughs> คุณนโม ฮัลโหล คุณนโมอยู่หรือเปล่า คุณนโมได้ยินไหมคะ หญิงจะอยู่ด้วยจนกว่าเขาจะพูดน่ะ อุ้ยยิงปืนไม่ได้อีก เป็นอะไรอ่ะ คุณ <laughs> คุณ บ๊ายบาย ไม่พูดก็ไม่พูดไม่เป็นไร บ๊ายบาย
ถ้าท่านท่านหญิงขึ้นมาจ้ะ
ไม่เป็นไร ไม่อยากบังคับค่ะถ้าเขาไม่อยากคุยด้วย ขับรถดีๆนะคะระมัดระวังตัวแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะช่วงนี้โจรมันชุกชุมนะบ๊ายบาย เงิม งอม
บอกว่าให้ท่านไปรอรถเมล์ตรงนู้นน่ะ ป้ายรถเมล์มันอยู่ตรงนู้นจ้า
ฮะ
เร็วๆท่านมาดิ
รอรถเมล์ <laughs> ว่าละต้องมามุกนี้ ว่าละมุกนี้ต้องมาดีนะทำใจไว้ก่อน อ๋อเขาวนมาเหรออ๋อมีวนด้วย อ๋อมีวนด้วย อันนี้รถสายอะไรคะเนี่ย
สองหกครับสองหกรามอินทราครับไปรามอินทราครับ
ใช่หรอเรารอสายแปดอะดิ
ท่านหญิงขึ้นมาจ้ารถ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 เมล์มาแล้วจ้า
อันนี้สายแปดหรือเปล่าคะ
ไอเบสโทรหาดิพี่เห็นอยู่เบส
อะไรนะ ว่าไง
พี่เห็น
ว่าไง ว่าไง
พี่พี่เห็นไอเบสคิดถึงเนี่ย
ใช่หรอ โอเค โอเค เดี๋ยวไปหา
ไอ้จะผมไม่ได้ตอบห้าก่อนเดี๋ยวให้เบสโทรหา
ได้ได้ขอตอนนี้อยู่บนรถเมล์สายแปดอะเขาขับซิ่งมากเลยไม่รู้พี่จะมีชีวิตรอดเหลือไปหาน้องหรือเปล่านะ เขาซิ่งมากเลยตอนเนี้ยเขาชนฮะ
เห็นอยู่พี่เห็นอยู่เห็นอยู่
พี่วินคะถามจริงนะ ว่าพี่วินอยู่กับเขามานี้ได้ยินเสียงเขาพูดบ้างไหมแบบว่าไม่ได้ไม่ได้คุยกันเลยเหรอแบบพิมพ์คุยอย่างเดียวเลยเหรอ
ถ้าบอกว่าไงท่าน แล้ว ใช่ใช่จ้ะ
ทางอันนี้คือแบบเป็น introvert เหรอคะ อ๋อเขามาส่งที่เดิม หึ
แล้ว
คะพี่ใช้เลขอะไรคะ
คือมาส่ง ขอบคุณค่ะ รถเมล์สายแปด
มี
ว่าไง
ผมไปแล้วนะ
เอา
ท่านท่านมีลูกด้วยเหรอท่านหญิง
มีลูกตั้งหกคนแน่ แต่ไม่มีป๊าป๊าของลูกนะ แบบว่าไม่มีคนสนเราหรอก ไม่มีใครแลเราอะ
เพิ่ม อ๋อ ได้ เอ่อถึงถึงถึงสายแล้วครับ ขอขอค่ารถเมล์ด้วยครับ
ขอค่ารถเมล์ด้วย
ครับ
อือหือ ไม่มีอะค่ะ เอาเป็นอันนี้ได้ไหม นี่นี่เรามีก้อนหินเดี๋ยวเราให้ก้อนหินแทนได้ไหมอะ
อะไรนะ
มีก้อนหิน
เอาไปทำอะไรได้จากก้อนหิน
อืม ก้อนหินไง ทุกทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันมีค่าหมดนั่นแหละ ใช่ไหม
โห
มีแค่แบขายเท่าไหร่
ขอเงิน ขอเงินได้ก้อนหิน
ไม่ใช่ผิดคนนี่หว่า
หึ
ได้ได้ได้จ่ายเงินมาก็ได้จ้ะเดี๋ยวค่าจ่ายให้ก็ได้จากค่ารถเมล์นี่
มาละ
ท่านก็พกเงินบ้างสิท่านหญิงรถเมล์นี่
ไม่หยินหยินไม่แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบใหม่ไงขอแบบว่าให้คนขับรถเมล์เป็นคนจ่ายได้ไหม
หูยเฉาชอให้คนขับรถเมล์เป็นคนจ่ายโอ้ย
ใช่ครับใช่กระเป๋าสองสี่หนึ่งแปดค่ะสองสี่หนึ่งแปด เอาไม่จ่ายเป็นแบบว่าตั๋วทรงตั๋วแสนอะไรอย่างนี้เหรอคะมีไหม <laughs> ตลกอะ